คุณผู้ชมมีกระดานอยู่นะฮะมีปากกาอยู่เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านเนี่ยวาดภาพนะฮะแต่ให้ทั้งสองท่านเนี่ยคิดภาพไว้ในใจนะฮะผมยังไม่ให้โจทย์เอาผมให้โจทย์เลยก็ได้วาดรูปสัตว์ อ่า ให้คุณเท้งเนี่ยนึกภาพสัตว์ที่อยากจะวาดไว้ในใจหนึ่งภาพหนึ่งตัวนะคุณหญิงก็นึกไว้ในใจหนึ่งตัวเหมือนกันว่าอยากจะวาดรูปอะไรนะฮะทีนี้ กติกาคืออย่างนี้ฮะแต่ละท่านเนี่ยผมผมแจกปากกาเลยก็แล้วนะฮะคุณหญิงสีชมพูแล้วกันนะครับคุณเท้งสีฟ้าแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
แต่ละท่านเนี่ยจะสามารถวาดได้เนี่ยคนละห้าครั้งเท่านั้น เอามาประกอบกันช่วยกันวาดนะฮะในรูปเดียว เท่ากับว่าจะมีทั้งหมดสิบครั้งในการที่จะลงมือวาดครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือได้หนึ่งเส้นอย่างนี้นะฮะผมผมอธิบายคุณผู้ชมด้วยครั้งหนึ่งก็คือหนึ่งเส้นอย่างนี้ปุ๊บอันนี้คือนับไปแล้วหนึ่งครั้งยกปากกาปุ๊บคือจบเลยหนึ่งครั้งแต่หนึ่งครั้งเนี่ยเราสามารถอย่างนี้ได้นะฮะอย่างนี้ปุ๊บ อ่ะอันนี้ก็คือหนึ่งครั้งหรือแหมขออีกสักนิดนะอ่ะอย่างนี้อ่ะก็ยังถือว่าหนึ่งครั้งแต่ถ้ายกปากกาปุ๊บจบ ถือว่าจบแล้วครั้งนี้นะฮะอันนี้ผมอธิบายกติกาง่ายๆนะฮะสลับกันวาดไปเรื่อยๆจนครบทั้งหมดสิบครั้งคือคนละห้านะฮะ แล้วผมต้องถ่าย ว่าภาพที่ออกมาเนี่ยที่ช่วยกันวาดเนี่ยซึ่งในใจอาจจะต่างกันเนี่ยไอ้ภาพนี้คืออะไร โอเคนะฮะ <laughs> ผมลบของผมก่อนนะครับใครเริ่มก่อนดีฮะ คุณหญิงก็แล้วกัน Lady first นะฮะให้คุณหญิง
ได้ได้ครับ
การลง
รูปสัตว์
รูปสัตว์อะไรก็ได้อาจจะเหมือนหรือต่างกันก็ได้นะฮะแต่สุดท้ายผมต้องถ่าย
อย่างนั้นเอาสัตว์ที่พี่เป็นทาสแล้วกันนะ
อ่าอย่าอย่าอย่า spoil ให้อย่า spoil ฮะ อ่ะ
<laughs> อ่า
ยกปากกาปุ๊บคือจบหนึ่งครั้งนะฮะ อ่าโอเคอ่ะคุณเท้งวาดต่อฮะคุณเท้งก็
ฝี ฝีมือศิลปะผมนี่ก็
ดีมาก
<laughs> พอได้
แต่ร้องเพลงเก่งใช้ได้
<laughs> ขอบคุณครับ
เอาละนี่ไม่รู้ในใจเหมือนกันหรือเปล่านะฮะอ่าผ่านไปแล้วคนละหนึ่งครั้งนะฮะอ่าให้คุณผู้ชมดูก่อนอ่าคุณหญิงต่อฮะ ถ้าเกิดออกมาเป็นคนละตัวเนี่ย <laughs> บันเทิงนะฮะ
<laughs> อ่า ต่อ
นี่คุณผู้ชมช่วยกันเดามาได้นะฮะ
ต่อตัวนี้กัน
แล้วคุณผู้ชมแซวแรงมากฮะ คุณหญิงวาดงูเห่าหรือเปล่า
<laughs> หางแหลมด้วย
สงสารกันบ้าง
คุณผู้ชมแซว
ไม่มีแล้วงูเห่า
ไม่มีแล้วนะเอาไม่มีอะไรมาโผล่มาแล้วฮะอ่ะคุณเท้งเชิญนะ
หางแหลมด้วย
คุณผู้ชมช่วยกันเดาได้นะฮะว่าที่ทั้งสองท่านวาดเนี่ยคือตัวอะไร เออ อ่า
อื
อ่าอ่าอ่านี่กี่ครั้งแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้นับเนี่
ม
<laughs> ดูตามสี
ย
ดำสี
ตามสีเนี่ย
สองฮะ
สองครั้งแล้วนะฮะอ่ะครั้งที่สามของคุณหญิงฮะ
อ่า ครั้งที่สามของพี่ เออ
คุณผู้ชมพิมพ์ห้าห้าห้ากันเข้ามานะตอนนี้ เอายกแล้วฮะยกแล้วฮะ
ยกละได้ได้ละไม่ได้ละ
ไปแล้วฮะครั้งที่สามฮะของคุณเท้งฮะ ผมชอบคอมเมนต์คุณผู้ชมมากเลยแต่ละคนพิมพ์เข้ามานะ แต่แต่ผมยังไม่พูดนะฮะ อ้าว
ฝี <laughs> ฝีมือการวาดภาพ
อ่าครั้งที่สี่อันนี้ครั้งที่สี่ใช่ไหมฮะ
อืม
อ่าครั้งที่สี่ครั้งที่สี่
แหมมันจะต้องมีสองอ่ะ อืม
หรือทับสีฟ้าไปก็ได้นะฮะคุณหญิง
อ่าอ่า
อ้าวยกแล้วยกแล้วฮะคุณหญิงยกแล้วยกแล้วอ้าว
ยกแล้วยกแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่ามันเริ่มเห็นละ
อ่ายังเหลืออีกครั้งหนึ่งยังเหลืออีกครั้งหนึ่งอ่า
อ่า
ครั้งที่สี่ของคุณเฮงฮะ
ครั้งที่สี่นะฮะ
คุณผู้ชมพิมพ์มาตัวอะไรนี่เขาเดากันมาใหญ่เลยนะฮะตอนนี้ อ่ะคุณเฮงเชิญฮะ หนูนาหรือเปล่าหนูกัญชาหนูริ่ง แรดนี่คุณผู้ชมพิมพ์มา อันนี้แล้วเหรอฮะ
อันนี้ละ
ครั้งครั้งสุดท้ายของคุณหญิงฮะ
มันดูน่ามันดูน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆนะ
เอาครั้งสุดท้ายคุณหญิงเชิญนะ ถ้ายกปากกาจบแล้วนะฮะคุณหญิงนะ
อืม
คนดูบอกพญานาคแล้วตอนนี้
อืม
อ่าอ้าวคุณเฮงปิดท้ายฮะ
อ่า
ฟึบ นี่ผมว่าในใจทั้งสองท่านเนี่ยคนละตัวแน่ๆดูทรง คนดูบอกงูเหลือมในร่างแมวก็มีฮะ อ้าวจบครับ นี่คือสิ่งเดี๋ยวผมโชว์คุณผู้ชมก่อนนะฮะ สัตว์ที่ทั้งสองท่านวาดออกมา แล้วผมต้องเดานะฮะว่าคือตัวอะไร โอ้โหยากมากเลยฮะ คือถ้าเอาอย่างนี้นะผมผมเดาแบบเร็วๆเลย แวบแรกที่อยู่ในหัวผมคือเป็ด เพราะผมยึดจากปาก เพราะฉะนั้นผมขอตอบเป็ด ไม่รู้ในใจทั้งสองท่านคืออะไรอ่ะคุณหญิงวาดก่อนคุณหญิงคิดอะไรในใจฮะ
วาดสุนัขค่ะ วาดหมา
<laughs> วาดหมาคุณเท้งฮะ
ใจตรงกันครับว่าสุนัขเหมือนกันฮะ
อ้าว
<laughs>
งั้นปัญหาอยู่ที่ผมแล้วฮะ
ปัญหาอยู่ที่คุณเท้ง
อ้าวทำไมฮะทำไมฮะ
คือ พี่เนี่ยพอเขาพี่นี่พอพอคุณเท้งต่อตรงนี้
อ่าอ่า
พี่ต่อหูโอเคแต่พอคุณเท้งต่อปากเนี่ยมันเป็นปากเป็ด
มันเริ่มไม่ใช่
อ๋อมันเป็นปากเป็ด อ๋อปากมันยาวไป
พยายามเติมเขี้ยวให้ด้วยนะแต่ว่า
ตอนนี้พยายามเติมเขี้ยวก็เลยพอเติมเขี้ยวก็เลยชัดขึ้นอ่า
อ๋อเติมเคี้ยว
เออ
เป็นสุนัขเป็นหมาทาสหมา แล้วก็คุณเท้งก็มาย้ำตรงนี้ปอกคอ
อ๋อมีปอกค
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
อ
มันไม่ใช่งูเห่ามันมีปลอกคอ
อ๋อมีปลอกคอไม่ใช่งูเห่าแล้วนี่คุณผู้ชมแซวมานะบอกว่า หมายังไงก่อนเท้ง อันนี้เขาแซวเขาแซวนะฮะนี่ฮะมีทั้งกระต่ายเป็ดนกลูกเจี๊ยบหนูสิงโตงูเหลือม จระเข้ก็มี เอาแปลว่าผมไม่ผิดแล้วถ้าผมเดาเป็ดนะฮะคืออย่างนี้ฮะอ่ะผมผมเฉลยนะฮะว่าที่ที่วันนี้เนี่ยให้ให้ทั้งสองท่านนะฮะวาดรูปกันเล่นๆเนี่ยคืออย่างนี้ว่า ในใจแต่ละคนเนี่ยจะคิดไม่เหมือนกันอยู่แล้วถูกไหมฮะแล้วแล้วการที่เรากำหนดกติกาว่าวาดได้แค่นี้เนี่ยก็คือหมายถึงว่าบางทีมันมีข้อจำกัดใช่ไหมว่าเราจะทำตามใจตัวเองจะวาดทุกอย่างเนี่ยก็คงจะไม่ได้ดูซิว่าทั้งสองท่านเนี่ยจะรู้ใจกันมากน้อยขนาดไหนว่าวาดไปแล้วปุ๊บบางทีมันเจออุปสรรคแล้วว่าเฮ้ยอย่างที่คุณหญิงบอกมันไม่เป็นหมาแล้วอะจะทำยังไงให้มันเป็นหมาดี
ใช่ อ้าวแต่คุณเท้งก็ตบกลับไงมีเขี้ยวอ่า
เอาคุณเองก็ตอบกลับอ่าดูซิว่าทั้งสองท่านเนี่ย
ใจตรงกันเป็นหมา
<laughs> จะสามัคคีกันพากันไปให้รอดถึงฝั่งได้หรือเปล่านะฮะอ่ะก็สุดท้ายถือว่าเป็นหมาด้วยกันทั้งคู่หมายถึงภาพนะฮะหมายถึงภาพนะฮะ
ภาพก็เป็นหมานะ
เป็นหมาเป็นหมาเป็นหมาฮะ
<chuckles>
ผมไม่ได้ว่าทั้งสองท่านนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมแคปไปแค่ท่อนนี้นะฮะเออนะฮะเอาวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมให้สัมภาษณ์ร่วมให้สัมภาษณ์กันแล้วก็ร่วมเล่นเกมกันนะขอบคุณคุณหญิงนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณคุณเทนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณผู้ชมด้วยนะฮะตอนนี้โอ้พิมพ์ห้าห้าห้ากันมาใหญ่เลยนะฮะ
ค่ะ